ตอนนี้ เก้าโมงเช้า ยี่สิบเก้า นาทีพร้อมนำคนฟังเข้ามาติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสุภารดีและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เมื่อกี้ดิฉันพูดปีผิดไป สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว ได้ยินทันได้ยินไหมคะ
ครับ
คุณ คุณนิติพลทันได้ยินดิฉันพูดไหม
ไม่ได้ยินครับ
อ๋อไม่ทันได้ยินว่า
สงสัยอยาก
ทำไมคะ สงสัยอะไรคะ
อยากข้ามอนาคตไปเร็วๆครับ
<laughs> จะให้ดิฉันแก่เพิ่มขึ้นไม่เอานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โอเค แหม เราก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ คุณทิติพลสบายดีนะคะ แหม มาต้อนรับก่อนวันแห่งความรักหนึ่งวัน เป็นไงคะ ความรักช่วงนี้ของคุณทิติพล สดใสไหมคะ
ไม่สดใสเท่าไหร่
ไม่สดใสเท่าไหร่ อ่า โอเค งั้นละไว้ในฐานที่ไม่เข้า
รัก รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานครับ
อ๋อ รักไม่ยุ่ง มุ่งแต่งงาน คือพูดง่ายๆนะคะ พร้อมเปิดรับหัวใจทั้งสี่ห้องนะคะ ใครที่จะเข้าไปจับจองหัวใจของคุณทิติพล สมัครได้ใช่ไหมคะ สมัครได้ไหม ตอนนี้ยังส
สมัครได้ครับยังว่างอยู่
อ๋อสมัครได้ ว่างใช่ไหมคะ หัวใจผมว่าง
ว่างอยู่
โอเค ใครที่สนใจนะคุณตู่หนุ่มนะคะ สมัครได้หัวใจของคุณทิติพลว่างนะคะ เอาล่ะค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณธนพรจะสมัครไหมนะคะ ยังไงถ้าจะสมัครรีบกรอกใบรายละเอียดด่วนเลยนะคะ เราเริ่มต้นรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ด้วยแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับ แผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ จากข้อมูลเห็นว่ามวลอากาศเย็นก็อ่อนกำลังลงไปนะครับ ทำให้มรสุมก็อ่อนกำลังลงไปด้วยนะครับ ทำให้ลักษณะอากาศเองส่วนใหญ่ภาคใต้ฝั่งของเรานะครับ ฝนก็น้อยไปนะครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จะเห็นว่าวันนี้นะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างจะปลอดโปร่งครับ เมฆก็มีแค่บางส่วนเท่านั้นครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่นะคะ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
จริง เรดาร์นะครับ สุราษฎร์ธานีเองก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีฝนเลยนะครับ ไม่พบกลุ่มฝนเลยครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่นะคะ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับ เรดาร์ที่ภาคสงขลาก็เช่นกันนะครับ อากาศค่อนข้างเคลียร์ครับ ไม่มีฝนเลยครับ
ค่ะ และก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะ go live นะคะ สำหรับคนที่ติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศสำหรับเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้นักอุตุคุณทิติพลเข้ามาจอยเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณทิติพลเข้ามาแล้ว คุณทิติพลสามารถที่จะ say hi เข้ามาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังรอหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ คนที่ชมอยู่ตอนนี้สามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งสุภา
โอเคเดี๋ยวเปิดกล้อง
ได้ค่ะ invite แล้วนะคะ เปิดกล้องนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ คุณ สอง ซี เก้า อี วี แหม ชื่อคุณเก๋มากเลยนะคะ เข้ามาติดตาม คุณกำลังติดตามพยากรณ์อากาศนะคะ ในเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้ ตอนนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก เห็นหน้าของคุณธิติพลเรียบร้อยแล้ว โอเค หน้าหายไปแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คนที่ชมอยู่สามารถเข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิฉันขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงมันจะได้ไม่สะท้อนออกมานะคะ โอเค เราทำในเวลาเดียวกันนะคะ ก็อาจจะเกิดความต้องเรียกว่าเป็นการนำเสนอพยากรณ์อากาศที่แบบสดจริงๆนะคะ คนที่ชมอยู่ตอนนี้สามารถที่จะส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยค่ะนะคะ คุณธิติพลออกไปแล้วนี่คะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับเดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับ
ได้ค่ะ คุณเอส สวัสดีค่ะ ชมจากไหนคะคุณเอส
ครับ เชิญเชิญเชิญมาใหม่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โอเค อินไว้ เดี๋ยวนะคะ ดิฉัน อินไว้ คุณใหม่ แป๊บหนึ่ง มันไม่มีชื่อให้คุณ ไม่มีชื่อคุณเข้ามาค่ะ โอเค ชื่อมาแล้ว อินไว้แล้ว โอเคค่ะ ศูนย์เข้ามาแล้วนะคะ คุณเดี๋ยวนะ คุณทักทายคุณเลดี้ครีมมี่นะคะ ดี วาย อะไรสักอย่าง คุณอะไรสักอย่างหนึ่งหลายคนที่ชมอยู่ตอนนี้ เก้า คนทางช่องนะคะ คุณทิติพล โอเค เข้ามาใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ เรากำลังจะ
ครับ
โอเค เข้ามาแล้วค่ะ คุณทิติพลคะ กล้องกำลังหมุนอยู่
ครับได้ครับ
โอเค คุณพอพราว สวัสดีค่ะ โอเค พร้อมนะคะ คุณทิติพลคะ
ครับได้ครับ
ปรับ ปรับหน้าจออีกนิดนึงค่ะ ปรับหน้าจออีกหน่อยนึง โอเค เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับวันนี้ส่วนใหญ่ก็อากาศเย็นในช่วงเช้าๆนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับและฝนก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยทางแถวตอนล่างนะครับแถวจังหวัดยะลานราธิวาสนะครับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเห็นว่าเย็นๆหน่อยนะครับช่วงเช้าแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในวันนี้ค่ะ
ครับสงขลาวันนี้ครับฝนแทบจะไม่มีเลยครับอาจจะมีแค่เมฆบางส่วนเท่านั้นครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่นะคะ รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดนะครับวัดได้ที่ สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียสที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดของภาคใต้วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ทักทายคนที่ชมไลฟ์อยู่นะคะ ในช่องนะคะ INDY FM นะคะ ทั้งสองช่องทางทั้งสองแพลตฟอร์มในเวลานี้ ใครที่ยังไม่ได้กด Follow นะคะ รบกวนฝากกด Follow กดติดตามด้วยค่ะ เราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับฝนนะครับแทบไม่มีฝนเลยนะครับตกในพื้นที่นะครับไม่มีรายงานฝนเข้ามาครับ
คุณซินสวัสดีค่ะนะคะ ช่วงนี้อากาศในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่อนข้างโล่งนะคะ คุณธิติพล
ใช่ครับค่อนข้างจะดีเลยครับสำหรับอากาศนะครับในในของบ้านเรานะครับแต่จะตอนบนอาจจะมีเรื่องของฝุ่น
อืม
พี เอ็ม บ้างนะครับที่มีลักษณะอากาศที่นิ่งๆหน่อยนะครับลมอ่อนๆเนี่ยก็ทำให้ฝุ่น พี เอ็ม โดยเฉพาะช่วงเช้าๆกลางคืนเนี่ยอาจจะเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคครับ
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ต้องบอกว่าฝุ่นแค่ สองจุดห้า แต่ตัวมันร้ายกาจมากนะคะ คุณธิติพล <laughs> มันร้ายกาจมากเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ความความรักมันกลายเป็นฝุ่นไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่ คือเขามีพิษสงมากกว่าที่เราคิดนะคะ ใครที่คิดว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่อันตรายนะคะ อันตรายมากๆ แต่ว่าในโซนภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราทั้งตอนบนตอนล่างยัง เอ๊ะ เราเจอบ้างไหมคะ แต่ละจังหวัด ไม่ ไม่ ไม่พบใช่ไหมคะ ฝุ่น
มันไม่
พี เอ็ม สองจุดห้าที่เกิน
ก็ก็มีตามตามปกติของมันนะครับแต่ว่าไม่เกินค่าที่มีผลกระทบอะครับไม่มีผลกระทบโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างๆเนี่ยอากาศก็กำลังดีถ้าใครอยากหนีฝุ่นนะครับถ้าใครอยู่พื้นที่อื่นก็สามารถมาท่องเที่ยวทางภาคใต้ได้ครับช่วงนี้อากาศดีครับ
ไม่เกินค่ามาตรฐาน อืม ช่วงนี้อากาศดี วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อากาศแจ่มใสมากนะคะ เราทิ้งท้ายสักหน่อยค่ะ คุณธิติพลคะว่าวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงสามารถเดินเรือได้ตามปกติไหมคะ
ใช่ครับก็พี่น้องชาวเรือนะครับก็สามารถเดินเรือได้ตามปกตินะครับคลื่นค่อนข้างโอเคครับนิ่งลมอ่อนครับ
ค่ะ และนี่เป็นพยากรณ์อากาศที่เรารายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยคุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ ซึ่งเราออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ คนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปนะคะ เข้าไปติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมย้อนหลังได้เช่นเดียวกัน ฝากกดนะคะ Subscribe กดติดตามกด Follow ทั้ง ช่องทางของ TikTok แล้วก็ช่องทางของเพจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขออนุญาตทักทายคนที่ชมอยู่ในช่องตอนนี้ทั้ง สิบแปด คนด้วยนะคะ คุณธิติพลหายไปแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราจะกลับมาติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศแบบนี้ได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้ขอบคุณคุณธิติพลมากนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับเราในเช้าวันทำงานวันนี้ด้วย ขอบคุณทุกคนค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
ยี่สิบแปด ปีลูกทุ่งอินดี้
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่